ไม่เนี่ยให้ตังเราหน่อยเราจะกิฟตังอ่ะให้1,000หน่อยขอตังหน่อยสิ
ให้เราเอาตังค์ให้เธอแล้วเธอก็เอาตังค์ไปให้ผู้ชาย
หนึ่งพัน ใช่ ถูกขอหน่อยได้ไหม1,000
โอเค
โอเคขอบคุณเธอนะ
จริงใจมาก แป๊บนึงแป๊บนึง
เธอให้ถูกคนนะเรานะเรานะ
โอเค
นี่ คนนี้
เปย์สาวอ่ะ
มันเลยจากการเธอ จากการที่ไม่รู้ ใจซึ่งการเรียนรู้แค่ฉันแพ้ไปแล้วเธอ
เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งเหรอ
ไปและเธอที่ฉันพูดไป
เอ้ย คนผมดำนะ
คนข้างล่างเอ้ยผมดำอะไรอะ
เธอ คิดว่ามันง่ายอยู่หรือ
เดี๋ยวนะร่างเราแก่เหรอ เธอแรงมากเธอแรงโพดเราหัว
เปล่า
เอ้ย
ชมพู
อ๋อโอเคมันเปลี่ยนแล้วโอเคโอเค
มันเลยการเข้าใจ
สวยขนาดนี้เธอว่าเราหัวดำเอ้ยขอบคุณนะ
จากที่ไม่เคยเข้า ใจสู่การยอมรับ
ครับครับ
เรามีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย
เป็นและพอไม่
นี่ชอบชอบ
80
ไปก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้
เธอเราเป็นที่หนึ่งแล้วเธอเห็นปะ
งขอบคุณครับ
จำได้ไหมในวันที่เธอร้องต่อสิเราเป็นที่หนึ่งแล้ว
ขอบคุณครับผม ไปไม่ถูกเลยพี่
เขาเขินน่ะ
จำได้ไหมในวันที่รักของเรายังรอไว้นึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like that วันฉันยังคงนึกถึงได้วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจเธอให้เราสองคนแบบนี้ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like that one ฉันยังคงนึกถึงได้ว่ากว่าที่เราจะได้รักกัน เพราะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เข้าของหัวใจของเราสองคน ในวันที่ความรักของเราทั้งสองมองมน ขอเพียงเธอไม่ปล่อยมือที่คุณไป ผ่านการเรียนรู้นับร้อยพันปฏิทินนานับร้อยวันกี่คืนที่ผ่านพ้นจนกว่าเราจะได้มีกันและกันก่อนที่เธอจะไปจากฉันอยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง
เฮ้ยเขาร้องเพราะมาก
จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมไว้นึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like that one ฉันยังคงนึกถึงได้วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจเธอไม่เราสองเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like that one ฉันยังคงนึกถึงแต่วันที่เราจะได้รักกัน จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นนอนวันนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like the one ฉันยังคงนึกถึงแต่วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจเธอไม่เราสองเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like the one อยากให้เธอนึกถึงในวันกว่าที่เราจะได้รักกัน
ขอเพลงที่สุดเลยได้เปล่า
อืมเพราะมากเลยเพราะมากเลย
ของครับคะที่สุด
เพลงที่สุดที่สุดเลย
ที่สุดเลย
ใช่